สวัสดีจ้าพี่น้องกระถินน้อยมาแล้วนะจ้ามื้อนี้กระถินน้อยจะพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูต้มส้มปลานิลจ้าสูตรขี้เมาจ้าแล้วก็มื้อนี้พิเศษสุดก็คือกระถินน้อยจะพาเฮ็ดอ่าเมนูแจ่วขี้ปลานิลจ้าพี่น้องขั้นตอนแรกเฮาก็ให้พ่อ <laughs> คั่วปลาให้ก่อนค่ะอันนี้มันเป็นปลานิลบ้านๆเฮาเนาะค่ะปลานิลตามธรรมชาติเนาะโตบ่ทันได้ใหญ่ปานใดจ้านี่พ่อก็จะเอามาขอดเกล็ดเอาเครื่องในออกแล้วก็สับเป็นท่อนๆเนาะอันนี้ก็เตรียมเครื่องสำหรับการต้มค่ะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดบักพริกบักนาวบ่ได้ใส่ดอกค่ะมาประดับบักเขือเทศแล้วก็บักขามเปียกในส่วนนี้จะเป็นเครื่องปรุงของการเฮ็ดแจ่วขี้ปลาเนาะค่ะมีตะไคร้ใบมะกรูดซอยหัวหอมแดงกระเทียมอันนี้ก็เป็นขี้ปลาใส่ปลาที่แยกออกเนาะค่ะเนาะแต่ว่าสำคัญคือขาดอย่างหนึ่งลืมรีวิวก็คือมีผักกะแยงนำค่ะมื้อนี้ได้ผักกะแยงมาจากตลาดเนาะกระถินน้อยจะต้มใส่ปลาให้ซดน้ำแซ่บๆเลยค่ะขั้นตอนแรกกระถินน้อยก็จะดังไฟแล้วก็ค้างหม้อน้ำร้อนไว้ก่อนเลยจ้าอันนี้ก็เป็นข่าตะไคร้เนาะค่ะข่านี่กระถินน้อยก็จะทุบๆแล้วก็สับเป็นตอนโคโลเคเลเนาะใส่บะเขือเทศด้วยนะคะกระถินน้อยมักใส่เพราะว่าคือน้ำมันจะมีความนัวความสมน้ำเนาะใส่บะขามเปียกลงไปแล้วก็พิเศษสุดก็คือตำบักพริกลงไปน้ำหลายๆจ้าเพราะว่ามื้อนี้เป็นสูตรขี้เมาเนาะปรุงรสด้วยเกลือค่ะแล้วก็ผงชูรสค่ะนี่ค่ะซ้อนสวดไปเลยมื้อนี้จากนั้นเราก็จะต้มให้สมุนไพรมันหอมให้น้ำมันเดือดดีๆก่อนเนาะค่ะแล้วเราก็จะเอาปลาลงไปสูตรกระถินน้อยนี่อาจจะแบบว่าแปลกจากคนอื่นคือใส่บะเขือเทศลงไปก่อนกระถินน้อยคือบ่ได้ต้องการความสวยงามเนาะจ้ามันเละก็บ่เป็นหยังแต่ว่ากระถินน้อยอยากได้น้ำนัวมันจากนั้นเราก็ปิดฝาหม้อไว้หม้อหม้ออยู่เรือนเด้อค่ะบ่แม่นหม้อวัดนี่ค่ะเราก็ต้มไปประมาณจักเกือบสิบนาทีค่ะให้ปลามันสุกดีเพราะว่าปลานิลบ้านมันจะเนื้อมันจะแบบว่ามีความแน่นความอันนี้กว่าปลานิลซีพีปลานิลเลี้ยงเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะอันนี้ก็เริ่มสุกได้ที่แล้วจ้าจากนั้นกระถินน้อยก็จะเอาผักต่างๆใส่ลงไปเนาะจ้าเนาะก็จะมีผักกะแยงใบมะกรูดจ้าใส่ลงไปเลยนี่ค่ะใบมะกรูดกระถินน้อยก็จะบ่ค่อยได้ฉีกใบดอกค่ะเป็นย่องๆยำๆลงผักกะแยงใส่ลงไปตามใจชอบเลยจ้าพี่น้องเป็นหอมค่ะเรื่องหอมนี่คือรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะว่าสุดยอดจากนั้นเราก็เอ่อเอาค้างไฟไว้จักหน่อยให้ผักมันพอสลดก็พอจ้านี่ค่ะซูมให้เบิ่งไกลๆชัดๆจะได้ยั่วน้ำลายของทุกๆคนค่ะพี่น้องสดร้อนๆแล้วก็เอาเบียร์มาตั้งขวดหนึ่ง <laughs> มาเด้อค่ะพี่น้องไผสิกินกับกระถินน้อยนี่ค่ะอ้าวอันนั้นหางมันก็หลุดลอกออกไปนิดนึงเนาะค่ะเนาะ <laughs> มันโตหน่อยค่ะนี่คือเป็นไซส์ขนาดปลาที่กระถินน้อยมักกินกระถินน้อยจะบ่ได้มักโตใหญ่ไปกว่านี้เนาะจ้ะจะมักโตประมาณนี้เนื้อมันจะมีความหวานความแซ่บเนาะค่ะแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบมักไผมักมันเนาะแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักค่ะนี่ใส่น้ำลงไปเตรียมสดค่ะ ขั้นตอนต่อไปเหลืออีกครั้งอีกเมนูหนึ่งนะคะกระถินน้อยจะเฮ็ดแจ่วขี้ปลาเนาะค่ะบ่แน่ใจว่าหลายๆคนเคยกินบ่แต่ว่าบ้านกระถินน้อยนี่คือกินประจำเลยค่ะแจ่วขี้ปลา ก็คือขี้ปลานิลใส่ปลานิลที่พออ่าแยกออกไว้เนาะค่ะเฮาจะปรุงเครื่องก่อนอันนี้ก็คือใส่ลงไปในกระทะเนาะค่ะยังบ่ได้ค้างไฟเนาะใส่ตะไคร้ซอยใส่ใบมะกรูดซอยแล้วก็มีหอมกระเทียมทุบเนาะจ้ะใส่ลงไปเลยอันนี้กระถินน้อยจะบ่ตำเนาะกระถินน้อยจะหั่นเอาเพื่อความแบบสวยงาม <laughs> นี่ค่ะแล้วก็ใส่เกลือ ผงชูรส น้ำปลาจักหน่อยน้ำปลาแดกจักหน่อยจ้ะผู้ใดอยากจะตำเครื่องก็ได้เนาะแต่ว่ามื้อนี้กระถินน้อยแบบว่า อยากใส่แบบหั่นๆเอาเนาะ ถ้าตำมันก็จะหอมกว่านี้จ้ะ แล้วเราก็จะใส่พริกป่นจ้ะเพราะว่ามันจะเป็นแจ่วขี้ปลาเนาะ พริกป่นมันจะมีความหอมกว่าหยอดน้ำปลาแดกจักหน่อยนึงค่ะ หรือผู้ใดอยากตำบักพริกดิบหรือว่าพริกแห้งใส่ก็ได้เด้อจ้ะบ่มีผิดเนาะ เอาตามที่เฮามักเลยจากนั้นเฮาก็จะคนให้ส่วนผสมต่างๆมันเข้ากันก่อนเนาะจ้ะแล้วเฮาจังจะใส่น้ำลงไป นี่ค่ะข้างกระทะใส่เตาเลยค่ะแล้วเฮาก็จะหยอดน้ำลงไปหลังจากที่เฮาใส่น้ำแล้วเฮาบ่ต้องไปคนเนาะจ้ะเดี๋ยวมันจะคาวเนาะ นี่ค่ะใส่น้ำแบบว่าพอให้มันท่วม นี่ค่ะแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้เลยจากนั้นเฮาก็อูไปเรื่อยๆจนว่ามันแห้งอันนี้ก็มาแอบเปิดเบิ่งยังบ่ทันได้แห้งคักปานใดจ้ะมันจะเริ่มแบบว่ามีความหอมแล้วมันจะเริ่มแตกมันนี่ค่ะเฮาก็อูไปจนมันแห้งประมาณนี้หรือว่าแห้งตามใจเฮาเลยเนาะจ้ะบางคนอาจจะมักน้ำหลายน้ำน้อยเนาะแต่ว่าก็คือขอให้เฮ็ดให้มันสุก นี่ค่ะเป็นตาแซ่บบ่ค่ะรสชาติเป็นจั่งใดจะมีความแบบ ความเผ็ดแล้วก็มีความขมอำลำแล้วมันก็จะหอมพวกแบบว่าข่าตะไคร้เอ้ยบ่มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะจ้ะนี่ อันนี้ก็สำหรับผู้ใดสนใจหมูแดดเดียวก็มาซื้อไปกินได้เด้อจ้ะหนึ่งแพ็คสองร้อยกรัมราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะพี่น้องเฮ็ดสดใหม่รอบต่อรอบเนาะจ้ะเป็นแบบว่าพรีออเดอร์ไว้แล้วจังเฮ็ดให้เนาะบ่มีเฮ็ดค้างสต็อกไว้ค่ะบ่ใส่สารกันบูดค่ะพี่น้อง